สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ พบเจอกันในคลิปแรกนะครับหวยเด็ดบ้านสวนครับลงให้ก่อนใครหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเก็บไว้เลยนะครับ เลขไม่เยอะครับ แต่โอกาสเข้าก็ เท่ากันนะฮะ แล้วแต่โชคแล้วแต่ลาภแล้วแต่บุคคลนะครับก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ จะขอบคุณมากครับ คอยกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามแอดด้วย เราจะมาลงคลิปต่อๆไป ให้กับท่านผู้ชมด้วยครับ และคลิปต่อไปนี่พรุ่งนี้ก็วันพระนะครับ และจะหนักจะเต็มให้นะครับเลขธูปนะครับ กดรอกดเตรียม subscribe ไว้ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็แอดก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ เจอกันครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ